มันหลายเกินนะ
พ่อกับแม่
ว้าเต่าเต็มเนี้ย
ยังอยู่
มึงเงินเอาลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูสุคนเลยเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังลาวแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมซองของแม่งแต่เนาะแล้วก็ทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะแม่น้องแตนกับสิพาพี่พาน้องไปหา ติดจิกแก่นแล้วก็ของจะเปาะของจีปอมนะพอแม่เราก็หาดอกกระเจียวแล้วก็ว่าเห็นขวางหน้านะแม่น้องแตนนะว่าเอาทุกอย่างพี่น้องเอ้ยว่าแล้วแล้วก็ เอามาขวนคุณแนวนะเพราะว่ามาสองคนกับมาเงินพี่น้องเอ้ยแม่แต่ไม่ได้มาผู้เดียวเนาะมาสองคนกับมาเงินคือเก้าพี่น้องเอ้ยกลับมาติดจิกจันแถวแถวโคกพี่น้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นนะแม่ แม่ตั้งแต่นะมานะเสียงจิกจันฮ้องหลายหลายพี่น้องมื้อนี้นะมีได้ยินเสียงมันฮ้องพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้จิกจันรู้บ่เนาะก็ไปติดตามรับชมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกับแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลื่อนเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนแน่พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปแน่ ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ไป เบิ่งตังมาเงินว่ามาเงินเอ็ดแบบเลยตั้งแต่มาเงินเอ็ดเมื่อวานนี้แม่น้องแตนไม่ได้เห็นเลยนะกะคอยไก่เฮือนพี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้กะเพราะว่าตอนนี้กะมาเงินเพิ่นก็ได้ไปตัดไม้นะนะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ถือกระต้าพี่น้องก็ถือถุงยางแล้วก็ วันแรกก็ถือก้นน้ำมาพร้อมอันนี้เยอะอันชื่อกระป๋อมพี่น้องเอ้ย กระบังพี่น้องเอ้ยกระบังตังบ่เงิน กับแม่น้องแตนกะว่าดึงอ้อได้บ่บ่บ่ฮู้จักนำบ่เงินนะเพราะว่าบ่เงินเอ็ดผู้เดียวเพิ่นนะก็ แม่น้องแตนก็ไปได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาบ่เงินมาละถามบ่เงิน ว่ามันเป็นแบบเลยนะ กระต้าน้อยนี่ว่าเก็บมา เอามาเสื้อจิกจันพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีมีง่าซ้ำ แม่น้องแตนเอิ้นนะกระต้าอันนี้กะกระต้า ผู้ลงเคยเอิ้นนะข้องพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนเอิ้นกระต้าเนาะ เดี๋ยวเงินมาถามเงินก่อน ตอนนี้ก็มาเงินเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีวันที่จันทร์
ติจันให้เราดินะ ตังบ่มาเงินแบบนั้นนะ
ตัง ตัง
ฮะ
ตังตังคือจันทร์เออ
ตัง
นี่
เจ้าเอาพอแน่นั่นนะ
อย่างไม้ก็เอาน้ำมาย่าง
อย่างไม้ก็เอาน้ำมันย่าง
น้ำมัน
จะเอ็บเลยนะ เออแย่หันบ่
นี่นี่นี่ติดจันทร์ครับ
เอาเสื้อแล้วก็มาเงินก็เห็นพอพี่น้องเอ้ย อันติดแล้วติดแล้ว <laughs> เนี่ย เดี๋ยวแม่เต็ดเอาก็พี่น้องเอ้ย ว้าวเด็ดปีเอาได้มือได้แบบนี้ใช่ไหม เด็ดปีวิให้มันติดเดียว
เอาตังเอาเลย
น่าได้อีแล้วพวกกะ เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า
จันโอ้ เอากับเกลือ
มันห้องแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สวยแล้วก็เสียงจิกกันห้องแล้วมันนี่นะป้าแต่มึงกันได้สองโตพุ่นนะ อืม กัดเอาบ่มึงกัน ได้สองโตพี่น้องเอ้ยป้าห้องละบาดนี้เมื่อกี้นี่ท่านละห้องนะอันนี้ละห้องละเดี๋ยวแม่งแตนเด็ดปีมาก่อน ป้าตัวสวยแล้วก็มันห้องแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ แตนเลยอืมก็ แม่แม่น้องแตนย่อเท่าเอาอัน ห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ที่เดียวแล้วก็ห้องเราเลยนะ นั่งอยู่เพาะเก่าแมงแต่แต่ถ้าเก็บที่จันน้ำเงิน เอาเอา สามตัวละ ป้าตัวเสียงห้องละบาดนี้นะ เมื่อนติดอยู่พู สามตัวพี่น้องแมงแต่นี่นั่งอยู่เพาะเก่าแล้วมันเป็นคนติดแมงแต่เป็นคนนั้นเด็ดปีมันเอาพี่น้องเอ้ย สามตัวพี่น้องเอ้ย เอา เอา โอ้ยใส่กระตากกระหาดละบันของพี่ ไม่มีข้อมันเอ้ยมีง่าว่าแล้วแล้วก็ เดี๋ยวแมงแตนย่างไปหามาเงินว่าได้สักตัว ป้าตัวมาเงินได้ห้าตัวพุ่นนะ คือมานแถวมาเงิน หืม
หลายจัดหลาย
ช่วงนี้จัดหลาย
มันควายมัน ออกหอง
ไปเดี๋ยวเลย ห้าโตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่งแต่งเล็ดปีมันก็เพราะว่ายามันติดเดียวนะ มันเงินติดอีกแล้ว หลายนะมัน ได้อีกแล้ว เดี๋ยวติดหลายๆแล้วก็ลงมาเอานะ เดี๋ยวไปเสียกับตากันโอ้ยติดมือแม่งแต่งขนาดรถ ก็บ่เงินเพิ่งเอามาเฮอกันค่อยแล้วนี่กะ เพราะมันหอนแล้วนะแดดมันแดดหอนแล้วก็มันก็เลยรักนะมัน แต่ไปขึ้นสูงแล้วก็ มันก็รักในพะยองเอ้ยติดกะ ได้สองโตนี่กะ หน้าสองโตผู้หน้างานนี่กะ ตอนนี้ก็เขาบ่เงินติดพี่น้องเอ้ย แป๊บนี่ตัวลุบนี่นี่ลุบนี่ลุบนี่ ลุบงานนะ ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย เอ้ยอืม มันติดอีกแล้วอ้าวไปละ อ้าวไปอ้าวอ้าว รักเนาะ ปีกมันออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเหนียวเนาะ อย่างนี้ ตัวนี้ก็ แมงแตนติดติดได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันเงินติดมันยังหมานเลยรักแล้วนะ ได้บ่เงิน เอาเอาคือก็ได้ โอ้ยแมงแตนกระเดียวมือละ เกี่ยวเกี่ยว เอา ติดมือเมียแตนเลย นี่ไปละ เอาลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เงิน เอาเอา โอ้ยเหนียวไปหมดละ อันนี้ก็เจออัน
หานี่นี่เฮ้ย
แม่เท่านะพี่น้องเอ้ยเห็นแม่เท่า
ไอ้แอะไม่แอะแอะเห็นแทน
เย่ เย่ เยี่ยมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าแม่เท่าได้เพิ่นแน่ ว่าตัวพี่น้องเอ้ยเบ้า แม่น้องแต่ก็ไม่เคยเห็นเบ้าจักเทื่อนี่
นี่แม่มันก็ตายเลยว่ะ
เออ
ก็แม่มันมันโค
ทั้งโน่ยนะ
อยู่เอ๊ะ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 นี่นั่นนี่นั่นนี่จนมันแก่
สอง สี่หกแปด
จนมันออก
ได้แปดแปดโน่ยนะแปดเบ้าเนาะ
เออ
คุดแนวเลิศนี่นะ
กูมาคุยที่ควายนี่แหละ
ถ้าคือควายมันมีคุยบ่
นี่แหละคุยว่าไง
เอออันเป็นคุยขึ้นนะบ่
คุยเป็นเป็นแจ้งเป็นวันได้แม่ไม่ที่ปกเดียว
เออมันเป็นหวานบ่
เป็นวันเป็นวันเป็นวันย้ำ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 คุยตามนั่นแหละ
อืม แม่น้องแตนไม่เคยคุดจักเทื่อพี่น้องเลยเห็นแม่น้องแตนลองเบิ่ง ของเงินเพิ่นก็ได้ขึ้นไปติดแล้วพี่น้องเออมันหลายนะกับกาบอยู่แถวเทิงกันนะอู้เป็นเยอะจิกจันทั้งหมดเลย พอเอาลงมาก็ได้บักหลายนะโอ้โหเหยวมันแทบน้ำผลเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หลายพี่น้องเอ้ย ติดพอไปโผล่ฮ่ายติดแม่งเต็มมาแล้ว จิกจันทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เด็ดติก็ เพราะว่าห้ามมีเด็ดเลยแย่มันติดพี่น้องเอ้ยติดอยู่อันชุบหมู มึงเงินเอาลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้า นางเอาจิกจันอยู่นี่แมวแมวมันเกิดมานี่นะ โอ้ปุ๊บ ติดมือตั้งแต่เลย อยู่แม่แต่ยังจะแก้วก็จะ โอ้ยเอาลงมาอีกแล้ว วันนี้สัก จะกล่าวกับวันแบบ ติดมือไม่ต้องแตนมาเลยแบบ เอามาอีกเลยอ้าว แม่น้องแตนจะพายใช่ไหมน้องแตนย่างอยู่ใช่ไหม ป้าตัวพี่น้องเอ้ยจิกจันแม่น้องแตนเพราะว่าแม่น้องแตนน่ะเมยปิดปีมันเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแตนกับมาเงินน่ะเอากกเดียวนึงก็ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่น้องแตน มากระหลายนะแม่น้องแตนเมยเมยเด็ดปีมันแล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะเงินก็อยู่แต่กกไม้พูดติดเอาติดเอาแม่น้องแตนอยู่จีฬามันก็ปิดเอาปิดเอาพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายหวาเอาทุกกกเดียวนี่ก็พ่อพบนะ หลายลีรอนี่ เดี๋ยวแม่งแตนก็ได้ปีมาก่อน เต็มกำแม่งแตนนะเอ้ย มึงเงินว่าเอาเต็มกระต้าน้อยแล้วก็มือนะ เพราะมีง่ามันนะมีเพื่อน ถุงยางเออเต็มละ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาติ๊กจันนะเพราะว่าแม่น้องแตนเอากกเดียวนี่ก็พ่อผมติ๊กจันนะป้าตรงหลายแท้หลายว่ากกเดียวนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนได้สำเร็จกะ เมื่อเยี่ยมอยู่เฮินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลายแท้หลายว่าเอาทุกกกเดียวก็พอตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ไปหาเลบเบิ่งอันดอกกระเจียวก็มันนี่ว่าได้บอกเพราะว่าแม่น้องแตน ตีแต่จิกจันนะเพราะท่านละหาร ดอกกระเจียวนะเอาทุกจิกจันกกเดียวนี่ก็พอเดี๋ยวแม่น้องแตนก็ย่างไปหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวก็มันนี่ก็ ตอนนี้ไก่แม่น้องแตนก็ได้เห็นดอกกระเจียวแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกก็ ดีงามเลย ป้าแต่พี่น้องเอ้ยสองดอกเข่งเดียวนี่ โอ้ยสองดอกเข่งเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงจันจิกจันกระหอง เห็นนั่นคุยแม่กะจี้กับคุดคุยแม่กะจี้พี่น้องเอ้ย จี้ก็ตัวใหญ่ขนาดแล้ว ก็คือว่าเราจะได้ดอกกระเจียวเมื่อกินกับ ป่นนั่นจิกจันนะ ดอกนี้งามงามพอแคมทางพี่น้องเอ้ย เสียเอาเสียมขุดเอาพี่น้องเพราะว่าดินมันแห้งอะนะ ตอนนี้แกไม่ตั้งแต่ได้หาดอกกระเจียวก็ได้ยาแล้วพี่น้องเพราะว่าแดดมันร้อนนะตอนนี้ก็จะเป็นเทงเคยจะบ้ายแล้วพี่น้องก็แม่ตั้งแต่ก็ได้อยากกินข้าวเนี่ยนะกับพระเดียวเมื่อก่อนก็มาเงินนะกะเมื่อพอแม่ตั้งแต่อยู่เฮือนพุ่นละพี่น้องเอ้ยวันนี้กะ ว่าดอกกระเจียวกับอันดอกจิกจันกะเมื่อเยี่ยมอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แม่น้องแตงก็ได้มาฮอดเธอแล้วพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้เยี่ยมกระตานะอ่ะสบายดีป่ะลูกแน่ลูก
สบายดีปะลุง
บ้านละน้อยได้สารา ละน้อยเอ้ย โหจิจันหองพี่น้องเขาไม่เคยเห็นจักเธอ เดี๋ยวแม่งแตงก็เฮิรนพี่น้องเยี่ยมเมื่อจิจันแม่งแตนว่าสิได้หลายซำเลยเนาะ เพิ่มเงินไข่เบิ่งกับบ่เงินไข่เบิ่งป้าเต็มเต็มกระตาแองแยกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่เงินกับลูกเพิ่นก็ได้ทอดนะป้าแต่มีแต่มือทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมันหลายเกินนะ ป้าเต็มเต็มไม่ออกกระตา อืม
ยังอยู่
น่าได้มือจ้าละบ่เงินป้าแต่เสียงห้องแซ่แซ่ยังอยู่กระตากัน
เฮ็ดแน่นอน
นี่ก็แม่น้องแตงก็ได้เอาไปแช่น้ำกับพี่ว่าแม่น้องแตงเล็ดลกปีมันแล้วนะพี่น้องเอ้ย หลายแท้ๆหลายแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย หลายเลยเหรอ เพราะว่าเต็มกระคองน้อยนะ อ๋อ เออลูกอะ ได้เด็ดปีน้อยมันเอานะเพราะว่าแม่แต่ได้เด็ดปีน้อยมันเอานะ ก็อยู่กลางหน้าเนาะลมพี่น้องเอ้ยลมบ่รวยสิ ลมต้มๆนะ ดอกกระเจียวแมงแตงก็ไม่ค่อยได้หลายเพราะเลยนี่ดอกกระแมงกะจี้กะ เว้นไปโคมาเสิร์ฟแกงไม้แมลงพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ก็นะว่า หากินเมื่อไอ้กินอยู่เฮือนนะนะกะพะเดียว มาหน้าอีพี่น้องเอ้ยกะเมื่อเลิกกะยังก็ได้มาหน้าอยู่เนาะกะพะเดียวหาเครื่องมาไอ้กินอยู่หน้ามันกะ บ่เงินดังไพ่อยู่ตอนนี้กะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ฮุบอันจิกจันออกก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันไม่ได้โคมดนะจงไว้กินมื้อแรงแน่ ไก่ก็ได้ยินเสียงจิกจันแล้วก็ฮ้องมาเลย แตงก็ได้ล้างก่อนพี่น้องเอ้ยล้างน้ำโคก่อนบ้านละน้อยเป็นคนล้าง เดี๋ยวแม่งแตกก็ได้ล้างก่อนพี่น้องเอ้ยเปิด น้ำจิกจักจิกจักเลยน้ำเหนียว น้ำเหนียวจิกจันพี่น้องเอ้ย ล้างสักครู่ อืมบาละน้อยก็ซอยแม่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวแม่งแตงก็ได้ล้างกับพี่เอ้ย
ติบ้าคือ งดได้ปะ
หมดได้ป่ะ เลยละลูกละ
บ่งว่ามันล้างเอาล้าง เอาไม่กี่กล่อง
อืมเอาไปเอาไป เดี๋ยวแม่งแตงก็ได้เชิญ ข้างนอกกับพี่น้องเอ้ยไปดิกัน ตอนนี้กะแม่งแตงก็ได้ เสิร์ฟเกลือเป็นนูแล้วแล้วก็แม่งแตงก็ได้ ค้างขึ้นก่อนมันนี่กะ ค้างหม้อกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะบังเอิญเพิ่นกับโคอันเคยจะชุกแล้วพี่น้องเอ้ย คนนั้นเหงาลูกโคราชแล้วเนาะ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บแล้วโคจิจันนี่ เดี๋ยวแม่งแตงก็ได้ต้มดอกกระเจียวสองสามดอกนี่ก็พี่น้องเอ้ย พอได้ไม่ค่อยหลายนะก็ไม่ได้ค่อยได้หาได้สักขันหามันก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแตน เห็นละเอานะ ก็มัน สวยแล้วพี่น้องเอ้ย
น้อยมั้งอีพ่อทอมั้ง
ตอนนี้กับบุญเพิ่นก็ได้ทอดจิกจันพี่น้องเอ้ยปรุงลงมาแล้วก็ ตอนนี้ก็ได้แล้วละพี่น้องเอ้ยกลับมาเด้อมากินข้าวง่ายน้ำเดียวเด้ออันนั้นน่ะป่นพี่น้องเอ้ยป่นจิกจันอันนี้โคโคกินกับเป็นโตเนาะ ทาดอกกระจิ๋วมาก่อน
ลายตัน
ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้กินข้าวยาแล้วเนาะกะแม่น้องแตนก็ได้ไปหาเสียหญ้าก็พี่น้องเออแต่เคยจะค้ำละ กะแม่น้องแตนได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี้เนาะกะคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนตลอดมาเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ กะผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนแน่พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปนี่ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปเสียหญ้าก็พี่น้องเอ้ย